ทำความเคารพคุณครู ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ
สวัสดีครับนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลงก่อน
ขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้วันนี้ไม่ต้องเก่งนะแบบสบาย
ใช่ วันนี้พวกครูมาจากคณะครุศาสตร์สังคมศึกษาชั้นปีที่ 4หมดเลยนะครับ คุณครูชื่อครูเดย์ครับ
ครูชื่อคุณนัทค่ะ
ครูชื่อครูอันค่ะ
ครูชื่อครูฟุกค่ะ
ครูชื่อครูพีพีค่ะ
รู้จักหมดแล้วนะ
เขาเหมือนกันจำได้ไหม
อันนี้ ครูพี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 ครูฟุก
คนนี้นะ
ครูอัน ครูเดย์ ครูนัท
โอ๊บโอ๊บไหม
ต่อไปนี้เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกครูก็เลยมีเพลงมาให้ทำกัน โอเคไหมเป็นเพลงที่เราเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกแล้วครูฟุกเดี๋ยวครูฟุกจะสอนร้อง
ไม่อยากเต้นเหรอ
ครูฟุกจะสอนร้องแล้วดูพี่สาธิตสองคน
เดี๋ยวครูจะร้องเพลงให้ฟังก่อนรอบนึง
โอเคไหมต้องร้องให้ได้ด้วยนะ
ดูเดี๋ยวลองให้ฟังก่อนรอบหนึ่งนะ
เริ่ม
ทำท่าเลยนะ เราก็ทำให้
อ่ะ ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
เพลงเริ่มว่าสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน
โอ้เคยฟัง
ก่อนอันนี้นั่งลงก่อน
นั่งลงได้แล้วนะคะนั่งลงใกล้ๆกันครับ
ครูอยู่นู่น
นี่ขยับขึ้นมาข้างหน้าอยู่ใกล้เลย ครูนะครูอันนะ
ทำไมเขียนไม่คู่กับเพื่อนทำไม ตาไม่คู่กับนี่กันมันก็ได้
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ครูมีของมาให้ดูด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นสิ่งที่อยู่ในมือครูไหม
มา
เห็นปะเห็นไหม
เหรียญบาท
เห็นปะเห็นไหมเห็นไหม
ครูโดนมีดบาด
เห็นไหม
ครูไปหาคัตเตอร์มาไป
เห็นเปล่า
เห็นปะ
หาคัตเตอร์มา
เห็นเปล่า
เห็นเปล่า
เห็น
เห็น
เห็นเป็นเหรียญ
รู้ไหมว่าเหรียญบาทสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง
ซื้อลูกอม
ทำอะไรดิ
ซื้อลูกอม
ทำให้มันเกิดคุณค่าแบบว่าใช้เงินแบบ
เอาไปสร้างบ้าน
ไม่
จะต้องเก็บเยอะๆเลยนะ
เอาไปแปะเอาไปออม
เอา
เอาไปเก็บ
ต่อมา อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร
ริบบิ้น
แล้วรู้ไหมว่าริบบิ้น
เอาไปโปรยทาน
แล้วรู้ไหมว่าริบบิ้นสามารถไปทำอะไรบ้าง
เอาเหรียญทาน
เอาเหรียญไปทานทำอะไรดิ
ทำอะไรได้อีก
เอาไปยังไข่นะปิ่ง
เอาไปของขวัญได้ไหมเอาของขวัญได้ไหม
พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ
ของอะไรได้
แล้วถ้าสองอันนี้รวมกันล่ะเอาไปทำอะไร
ทำอะไร
เหรียญโปรยทานครับ
เก่ง
ตบมือเลย
ชื่อกิจกรรมของครูในวันนี้คือโยนไหมจ๊ะทั้งหวานทั้งรับก็คือมีเพื่อนตอบไปแล้วว่ามันคืออะไรที่เราจะมาทำกันวันนี้คืออะไรที่เพื่อนตอบไป ทำทานอะไรเราทำอะไร เราจะทำเหรียญโปรยทานกันชื่อกิจกรรมของเราก็คือโยนไหมจ๊ะทั้งหวานทั้งรับเพราะว่าเหรียญโปรยทานเนี่ยเราจะใช้โยนในพิธีมงคลหรือว่าพิธีที่เป็นสีขาวดำโอเคปะ แต่ว่าวันนี้ครูจะมาสอนทำเพราะว่าหนึ่งก็คือโรงเรียนเราอยู่ใกล้วัดใช่ไหมเราก็เลยอยากให้เราทำกันแล้วก็วันนี้ก่อนที่เราทำกิจกรรมกันอ่ะ ครูจะให้เราแบ่งกลุ่มก่อนโดยการแบ่งกลุ่มของครูเนี่ยจะไม่แบ่งธรรมดาเพราะเราอ่ะเป็นสายกิจกรรมเว้ยโอเคเปล่า
โอเคเปล่า
เดี๋ยวขอเชิญฉลากหน่อยแล้ว
ฉลาก
ในนี้จะมีฉลากอยู่ แต่การจับฉลากของครูอ่ะจะไม่ธรรมดา
ใช่
โดยครูจะมีเพลง
มีเพลงด้วยเพลงในการจับด้วย
อยากดูสาธิตไหม
ถอยหลัง
เมื่อเช้าครูซ้อมไปแล้วครูลื่นหัวแทบแตก
เอออย่าหันมาแล้ว
โดยมันจะมีเพลงว่าเพลงจะร้องว่าจับฉลาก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 จับบัตรแล้วไปนั่งรอจับบัตรแล้วไปนั่งรอแล้วก็ตื้อตื้อตื้อแล้วก็ตื้อตื้อตื้อ ต่อไปครูจะให้เปิดเปิดพร้อมกัน หนูได้อะไรคะ
ได้คะ
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ขิงได้อะไรขิง
อะไรคะ
ชุด
แฟชั่น
ชุดแฟชั่น
ชุดแฟชั่น
ตาม
ตาลได้อะไร
การ์ตูนครับ
การ์ตูน
วุ้นเส้นได้อะไรคะ
ตุ้ยได้อะไร
ตุ้ยได้อะไร
เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรีเครื่องดนตรีอะไรอ่ะ
หลายอย่างมาก
อันนี้อะไรนะ
ประเทศไทย
ประเทศไทย
น้ำอิง
ชาติตะวันตก
ชาติตะวันตก
น้องวาง
ฮะ
น้องได้อะไรนะคะ
ชาติตะวันตก
อาหารอันนี้
เกาหลี
อาหารเกาหลีครูได้ยินว่ามีประเทศไทยกับชาติตะวันตกอ่ะครูอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเราลองอธิบายให้เพื่อนฟังนี้วุ้นเส้นได้เลยนะชาติตะวันตก ประเทศไทยอธิบายให้เพื่อนฟังนี้มันคืออะไรเราเห็นอะไรจากรูปนั้นบ้าง
มันมีอะไรในรูปที่พี่เห็นบ้าง
ใช่ มีสเต็ก
ใครได้อันนี้ได้อะไร สเต็ก อาหารเกาหลี
คนนี้ได้สเต็ก
เกาหลีหนูได้อะไร สเต็ก
สเต็ก
โอ้ยเราเคย มีใครเคยกินสเต็กบ้าง มีใครเคยกินมีใครกินก๋วยเตี๋ยวบ้าง แล้วมีใครเคยกินอาหารเกาหลีบ้าง มาม่าไงคุณยังเคยกินเลย
มาม่าเกาหลีไง
อ่าแล้วรู้ไหมว่าอาหารทำไมมันมีความแตกต่างกันรู้ป่ะ
มี
รู้ป่ะ
ของเกาหลีจะเป็นแบบของเผ็ด
ของเผ็ดอ๋อแล้วรู้ไหมว่าสมัยก่อนอะประเทศไทยเราอะรับประทานอาหารแบบไหนรู้ป่ะ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้งเหรอ
กุ้ง ต้มยำกุ้งครับ
ต้มยำกุ้ง
ครับ
แล้วถ้าย้อนไปอีกอะมีใครรู้ไหม
น้ำพริก
น้ำพริกอะไรเออ
เออน้ำพริก
น้ำปลาหวาน
เออ รู้ไหมว่าสมัยก่อนอ่ะเขากินน้ำพริกกันเพราะว่าประเทศไทยอ่ะ
ไม่เอาพริก
อยู่แบบว่าอยู่กับแบบว่าเลี้ยงพืชเลี้ยงผัก
ป่า
ใช่จะอยู่กับธรรมชาติ
ใช่เลี้ยงพืชเลี้ยงผักปลูกผักเอาผักมากินน้ำพริกแต่ว่าพวกก๋วยเตี๋ยวสเต็กเนี่ยที่มันมีในประเทศไทยอ่ะรู้ไหมว่ามันมาได้ยังไงมีใครรู้บ้าง
มาจากญี่ปุ่น
อ่าญี่ปุ่นอย่างเดียวเหรอ
มีแค่ญี่ปุ่นเหรอ
เกาหลีเกาหลี
เกาหลี
เป็นไฟเนี่ยมาจากไหนพวกเป็นไฟ
อังกฤษ แล้วรังเกียจฝรั่ง
อังกฤษต่างประเทศชาติพวกเนี้ยเขาเรียกว่าชาติตะวันตกรู้ไหมทำไมถึงเข้ามาเพราะว่าเราอ่ะได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกัน จากต่างประเทศอย่างเช่นอาหารของเราแต่เดิมอ่ะเป็นพวกน้ำพริกใช่ไหมแล้วเราก็มาเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอย่างก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอามาแลกเปลี่ยนกัน
ใช่เอามาแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะแลกเปลี่ยนกัน
อย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของเส้นเนี่ยมาของจากประเทศจีนนะไทยไม่ได้เป็นคนคิดเส้นนะเพราะสมัยก่อนไทยยังใช้มือกินกับข้าวน้ำพริกอยู่เลยถูกปะ
ใช่
เรารับมาจากต่างประเทศ
ย่าเหมือนไม่กินเลย
ใช่เห็นไหมแล้วเนี่ยต่างประเทศอ่ะต่อไปต่อไปไหนใครได้อย่างประเทศไทยกับชาติตะวันตกเพื่อนได้ชุดอเจ้าไอ้ได้ชุดแฟชั่นเท่ๆอันนั้นได้ชุดแฟชั่นอันนี้เพื่อนได้ชุดสูทเออสมัยเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเห็นเพื่อนได้ประเทศไทยเป็นชุดอเจ้าโจงกระเบน
ทำไม
แต่ว่าอิทธิพลชาติตะวันตกเข้ามาทำให้เราเปลี่ยนแปลงชุดแต่งกายไปอย่างเช่นที่เราใส่อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเสื้อเชิ้ตถูกไหม เสื้อเชิ้ตอันนี้เรียกอะไรที่เราใส่อยู่อะไรผู้หญิงกระโปรงผู้ชายอ่ะ
กางเกง
กางเกงแล้วถามเพื่อนว่าสมัยก่อนเขามี
เขามีแบบนี้ไหม
ไหมกางเกงอย่างเงี้ย
มีไหมคะมีกางเกงนักเรียนไหมเห็นไหมไม่มี
ไม่มีเขาเป็นผ้าโจงเนี่ยเราวัฒนธรรมเขามาแล้วอีกคนหนึ่งได้อะไรชุดแฟชั่นใช่ไหมชุดแฟชั่นเป็นคำภาษาที่เราใช้เรายืมมาจากชาติตะวันตก เพราะว่าจริงๆแล้วคำไทยอ่ะคำไทยจะเป็นคำที่แบบว่า อย่างเช่นคำว่าที่ครูให้เล่นเกมไปอ่ะจริงๆแล้วว่าใครรู้บ้างว่าเกมอ่ะจริงๆแล้วภาษาไทยใช้คำว่าอะไร
เกม
หืม
ฮะ
เกม
เกมมันเป็นคำภาษาอะไรที่เพื่อนบอก
เครื่องเล่นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษแล้วครูอยากรู้ภาษาไทยประเทศไทยเราใช้อะไรคำว่าเกมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ที่พักผ่อน
ไม่ใช่
การเล่น
เออตบมือให้เพื่อนเลย เก่งมาก เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะการละเล่นอ่ะเป็นภาษาไทยแต่ว่าเราใช้คำว่าเกมอ่ะเป็นภาษาอังกฤษทำให้เราอ่ะลืมคำว่าการละเล่นของประเทศไทยไป เพราะฉะนั้นบางทีที่คำภาษาอังกฤษเข้ามาทำให้เราอ่ะสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเราอย่าลืมที่จะอย่าละเลยมันโอเคปะ
ครูจะให้ แต่ละคนอ่ะส่งตัวแทนออกมาหยิบอุปกรณ์มาแจกเพื่อนนะ เอาอุปกรณ์
มึงบอกก่อนเลยว่าจะเป็นอะไร
มาแจกเพื่อนเพราะว่าครูจะให้พวกเธอเนี่ยออกแบบเหรียญโปรยทานในจินตนาการของพวกเธอ ออก นี่ออกแบบเลยออกแบบก่อนเราอยากทำแบบไหนเป็นรูปอะไรอะไรเงี้ยเราออกแบบของเราได้เลยลงไปในกระดาษแผ่นนี้นะคะ
ออกแบบออกแบบก่อน มีใครรู้ไหมว่าจินตนาการคืออะไร
มีใครรู้
คือว่าลูก
ความคิดอะไรก็ได้ของเราถูกไหม
ความคิดสร้างสรรค์ เราไอเดียอะไรเราเกิดขึ้นเราวาดใส่ลงแผ่นนี้เลย
อะไรก็ได้ถูกเปล่า ตบมือให้เพื่อนหน่อยเพื่อนออกมาแล้วตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว
เอายืนขึ้นดีๆของวาวาดรูปอะไรบอกเพื่อนด้วย
บอกเพื่อนด้วยบอกเพื่อนด้วยเร็ว
พูดดีๆเพื่อนดัง
เนี่ยว่าเราจะสวยบอกเพื่อนด้วยว่าว่าอะไรไป
เอาหมาป่าผสมโค
กิจกรรมเข้าจังหวะใครเคยทำเบนยิมบ้าง
นะครับ
รู้จักเบนยิมหรือเปล่า
เบนยิมไหมใครเคยทำไหม
เผื่อ
กิจกรรมประกอบจังหวะ
เบนยิม
นั่งก่อนจะทำเบนยิมนั่งเรียงดีๆก่อน
เป็นจะมา
ใค
นั่งเรียงกันดีๆก่อน
รร้องเพลงช้างเป็นบ้าง
ได้ใช่ น้องเคยเห็นได้หรือเปล่า
เออนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆหันหน้ามานี่หันหน้าหาครู
อ่า มีเปล่า
ครูโฟกให้ทำอะไรไปนะคะ เมื่อกี้เราทำกิจกรรมอะไรไปที่ออกแบบอะไรนะ
วาดรูป
วาดรูป
ออกแบบเหรียญโปรยทานเหรอ
เอาแบบเหรียญโปรยทานแต่ละคนมีความคิดเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเนาะบางคนทำเป็นสัตว์บางคนทำเป็นคนบางคนทำเป็น
เป็นดาวก็มีใช่
ดาวก็มีทำจินตนาการของเราโอเคปะครูอยากให้คนเราทำออกมาแล้วว่าเราอยากให้ทุกคนอะโชว์ให้เห็นว่าเพื่อนแต่ละคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกันแล้วบางคนทำสวยออกมามากเลยแต่ไม่กล้าที่จะแสดงออกเพราะว่าการแสดงออกเป็นเรื่องที่ดีนะรู้เปล่า ได้ต่อยอดกันด้วย
รู้ไหมครั้งต่อไปเวลามีอะไรเราต้องกล้าแสดงออกเข้าใจไหมคะเราจะเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดไม่กล้า เอาความคิดของเราเนี่ยออกมา
เดี๋ยวทำกิจกรรมเล่นเกมไปแล้วได้ใช้ประสาทมือไปแล้วในการวาดได้ใช้สมองในการคิดออกแบบแล้วต่อไปครูจะมาใช้ประสาทหูในการฟังบ้างโอเคเปล่า
โอเคไหมคะ
โอเคนะ
เยี่ยมมากนั่ง
ตั้งใจฟังนะ
อ่ะทุกคนพร้อมฟังหรือยัง
ครูฟูเตรียมตัวมานานเปล่า
ปรบมือหนึ่งครั้ง บอกไปอีกหนึ่งครั้งครูจะเล่าให้ฟังอ่ะ ใครเคยเรียนพุทธประวัติบ้างพุทธศาสนาเรียนมาหรือยัง รู้จักเจ้าชายสิทธัตถะเปล่า
รู้จัก
เจ้าชายสิทธัตถะคือใคร
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าถูกต้องเจ้าชายสิทธัตถะมีพ่อมีแม่ไหม
ไม่
เขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
พระเจ้าสุโธ
อ๋อกับอะไร
พระพ่อที่บิดาแม่
ทีนี้ฟังนะครูจะเล่าให้ฟัง ตอนที่ตอนที่สมัยพุทธกาลเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เขาได้เกิดออกมาแล้วเขาทำอะไรได้อย่างพิเศษเลยเขาได้ทำอะไรได้
เดินได้
ใช่พระพุทธองค์เนี่ยเดินได้7 ก้าว หว่านทานเนี่ยที่หน้าโบสถ์นักเรียนเคยไปไหมเขาจะหว่านให้ครบ3 รอบ รอบที่ 1หว่านไปรอบที่ 2หว่านไปรอบที่ 3หว่านไปรอบที่ 1ก็คือการสละราชสมบัติ สละเงินการคนเราจะเข้าบวชเนี่ยก็คือพระต้องไม่มีอะไรเลยไม่ได้ใส่ไม่มีแม้แต่สมบัติไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีนาฬิกามีแค่ตัว กับบาตรที่จะต้องเข้าไปในโบสถ์ถูกไหม
นึกออกยังนึกออกยัง
นึกออกยัง นึกออกไหมพระสงฆ์หรือว่าเตรียมตัวที่จะตรัสรู้เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกกาสาวพัสหรือว่าที่อยู่ในวัดนั่นเองนะคะนักเรียน
แล้วรู้ยังว่าเหรียญโปรยทานเนี่ยเปรียบอะไรเปรียบเหมือนอะไรรู้ยัง เงินเหรอเหรียญโปรยทานเปรียบพระพุทธเจ้ายังไงพระพุทธเจ้าเขาทำไม
พระพุทธเจ้าเขามีอะไรเยอะมีอะไร
พระพุทธเจ้าเขาเป็นอะไรก่อนที่เขาจะบวชเขาเป็นอะไร
เจ้าชาย
เป็นเจ้าชายแล้วเขาบวช
เจ้าชายมีอะไร
มีสมบัติ
ใช่มีสมบัติยังไงเหรียญโปรยทาน
แล้วการให้ทานทำไม
ตลาดสมบัติ
ใช่สละสมบัติก็เปรียบเสมือนว่าการโปรยทานหรือให้ทานเนี่ยก็คือเหมือนการสละทุกอย่างถูกไหมโปรยทานก็คือให้ทานทุกสัตว์ทุกสิ่งไปถ้าเปรียบพระพุทธเจ้ากับเหรียญโปรยทานเขาให้ทานอะไรบ้างที่คุณครูเล่าไปมีอะไรบ้างให้อะไรไปบ้าง สละอะไรบ้าง
ตลาดสมบัติ
สละเส้นผมสมบัติแล้วอะไรอีก
แล้วก็
เขามีอะไรเขามีอะไรมีเมียกับมีลูกไหม
ได้ฟังคุณครูว่าไหม
สละไหม
สละเห็นไหม
เห็นไหม
ยอมให้เมียให้ลูกกับคนอื่นไปเลย ก็เหมือนการให้ทาน
การทำเหรียญโปรยทานกัน ตอนแรกนักเรียนบอกครูว่าอะไรนะมีอะไรบ้างนะ
ริบบิ้นเหรียญกรรไกร
เอาล่ะ
ริบบิ้น
ไหนริบบิ้นคุณเรียน
ริบบิ้นเหรียญแล้วก็มีกรรไกรถูกไหม
มีกรรไกร
เออ แล้วมีอย่างอื่นด้วยอีกไหม
ใบตอง
ป้าแอบเห็นนะเนี่ย
แอบเห็นแล้วนี่ใบตอง
มีใบตอง
แล้วก็มี
มีอะไรอีก
อันนี้อะไรคะ
ใบเตย
หอมหอมใบเตย
ในนี้จะมีวัสดุอุปกรณ์ที่เราพูดมาทั้งหมด เรามาดูกันว่าใครจะได้แบบไหน
ใช่
โอเคเปล่าครับ
อ๋อไม่ค่ะ
เออปลาอะไรทีเนี้ย
เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
ใบตอบมันคืออะไร
ใบตอง
พี่เขาต้องใส่เกลือ
ต้องใส่เกลือด้วยต้องใส่เกลือด้วยอะไรไป นี่คือกติกาแต่ว่าเราจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าเราต้องมีทุกแบบโอเคไหม โอเคเปล่าถ้าเราทำฟังนะอันนี้นั่งก่อนนั่งก่อนฟังนะถ้าเราทำได้แล้วว่าเราอยากทำแบบอื่นอีกอะถามครูในแต่ละกลุ่ม พี่ใช้งานเรารับสาร
ไม่ใช่เราไม่ต้องไป
ว่าสามเอ้ยหนูว่าสี่ สี่ครับ ลองสี่ดูดิ
ทำตามเราเลยทำอะไรก็ได้ให้ครบ5เหรียญที่ครูบอกที่ครูให้ไป5เหรียญ
ได้แล้วครูครับขอไปปิดนะครับ
เหมือนปลาไหมเหมือนกัน
ต่อไปเพื่อนเลยเร็ว
ครับแล้วเสร็จพวกเนี่ยครับ
เราทำปลาต่อไปครูจะสอนทำใครทำใบมะพร้าวอยู่ครูพีทำใบมะพร้าวอยู่ใช่ไหมต่อไปใบตองใบตองอ่ะเราไม่จำเป็นต้องสานของเพื่อนก็ได้ ใช่ไหมล่ะ เราห่อก็ได้เคยห่อขนมปะ แต่มันก็มีที่กัด แต่กูไม่มีที่กัด
ใช่ไหม ดีไปที่ด้านขวาเราจับมา
ทำตัวเองไว้
หลังตรง
ตอนนี้ความสนใจต้องอยู่ที่ครูสองคนแล้ว
เดี๋ยวนั่งหลังตรงก่อน
ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้งพอ
วันนี้ที่เราทำเหรียญโปรยทาน
เดี๋ยวครูขอนั่ง
หลายแบบมากเลย
เดี๋ยวครูขอนั่งด้วยเหยียบนะ
เริ่มจาก ขวามือครูก่อนแล้วกัน แล้วก็วนไปเรื่อยไม่ต้องกลัวซ้ำนะซ้ำได้
คุณน้าถามว่าอะไรตะกี้นี้ได้ยินไหม
ได้ยินปะ
ได้อะไรจากเหรียญโปรยทาน
ได้อะไรจากกิจกรรมที่ทำเหรียญโปรยทานบ้างที่เราทำเหรียญโปรยทานเราได้อะไรบ้าง ตอบซ้ำเพื่อนได้คุณน้าบอกเริ่มจากฝั่งไหน
เริ่มจากฝั่ง
วาวา
วาวา ได้ความรู้
เกี่ยวประวัติ
เกี่ยวกับประวัติได้
ความ ฝนครับ
ในการฝึกฝน
ได้ความฝึกฝน
ได้
ความสนุกแล้วก็
ในความสนุกโอเคค่ะ
ได้ความสนุก ได้พุทธประวัติได้ฝึกสมาธิได้ความสนุกได้เล่นเกมใช่ไหมแล้วครูเดย์อยากถามว่าหลังจากที่เราทำเหรียญโปรยทานแล้วเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแต่ละแบบเนี่ย ได้ทำเหรียญโปรยทานไปแต่ละแบบนะ เราเคยไปงานบวชใช่ไหมที่เขาโยนมาแล้วอะถูกไหมครูอยากรู้ว่าหลังจากที่เราได้เหรียญโปรยทานแล้วว่าเราก็แกะเอาออกใช่ไหมครูอยากรู้ว่าเปลือกที่เราห่อหุ้มเนี่ยพวกริบบิ้นพวกกระดาษพวกใบไม้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ทำเป็นดอกไม้ครูย่าผมเคยทำ
ทำดอกไม้จากริบบิ้นโอ้โห
โอ้ดอกไม้
แล้วครูอยากเรามาเอา adapt แบบว่าเราสามารถหาจากธรรมชาติได้ไหม
ได้
เช่นอะไรบ้างที่หาได้จากธรรมชาติมาทำ
ใบตอง
ใบตอง
ใบเตย
ใบเตย
อะไรอีกคะ
ใบมะพร้าว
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 กานมะพร้าว
มันหาได้จากรอบตัวเนาะ เราไปครูพีคะ
เนี่ยหลังจากที่เราทำกันมาแล้วเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่า สิ่งวัสดุที่เราเอามาทำเนี่ยหลายๆอย่างทั้งมีมะพร้าวมีกระดาษมีริบบิ้นมีอะไรเงี้ยนักเรียนรู้ข้อดีข้อเสียของมันไหม ว่าทำไมเราต้องเอาอันนี้มาทำทำไมเราต้องใช้แต่กระดาษแล้วทำไมบางคนต้องใช้แต่ใบตองใช้แต่ก้านมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยรู้เปล่า
รู้ข้อดีข้อเสียมันไหม
รู้ไหม
ข้อดีคือ
นี่ค่ะ
อะไรนะ
ข้อดีคือมันมองเห็น
มันมองเห็นง่ายอะไรมองเห็นง่ายคะอันนี้เหรอกระดาษเหรอ
มองเห็นง่าย
เนี่ยปัจจุบันอ่ะเวลาเราไปงานบวชเนี่ยตามงานบวชต่างๆเขาจะใช้อะไรคะเขามีใครใช้แบบนี้ไหม มีไหมเคยเห็นไหมแบบเนี้ย ไม่เห็นแล้วเนาะในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ แล้วก็แบบริบบิ้นใช่ไหมคะเนื่องจากที่เขาใช้แบบนี้กับแบบนี้เพราะว่าปัจจุบันน่ะเทคโนโลยีหรือว่าพวกแบบว่าเขาแบบว่าเรียกว่าสิ่งสวยงามเนี่ยเข้ามาเยอะแล้วก็คนเนี่ยปัจจุบันน่ะเขาทำงานไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำ พวกของแบบนี้แบบเนี้ยมันจะสะดวกกว่าใช่ไหมมันสวยงามก็จริงแต่เมื่อเวลาเราแกะออกไปแล้วอ่ะเอาไปทิ้งใช่ไหมการย่อยสลายของมันอ่ะจะย่อยได้ช้ามากมันจะช้ากว่าของที่มาจากธรรมชาติใช่ไหมอันเนี้ยอย่างเช่นว่าเราแกะทิ้งอ่ะเราทิ้งตามต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็เหี่ยวใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติอย่างเงี้ยแต่ถ้าอันเนี้ยเราไปทิ้งตามต้นไม้อย่างเงี้ยมันย่อยสลายให้เราไหม
ไม่
เพราะว่าอะไรถึงมันไม่ถึงไม่ย่อย
ทำไมมันถึงไม่ย่อยอ่ะ
เพราะมันเป็นพลาสติก
ใช่ไหม
ใช่
จะให้นักเรียนทุกคนน่ะสรุปว่าตั้งแต่เริ่มต้นกิจกรรมมาตั้งแต่ครูเข้ามานะคะ จนถึงณตอนเนี้ยนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้าง จะให้ทำเป็น mind map นะคะเขียนใส่กระดาษ
My mapping
ใครเขียนเสร็จแล้วก็
จริงอ่ะ
ตกแต่งเลยตกแต่งได้
ตกแต่งได้นะคะ
ต่างประเทศเขียนได้ครับ
ต่างประเทศเหรอ
สะกดซิลองสะกดลองเขียน
พ่อเขียนชื่อเล่น
ตอ
ไม่เขียนชื่อไว้ข้างบนมุมขวาด้วย
อะไร ตอ ตอ ตออา
เสร็จแล้วใช่ไหมคะตกแต่งได้เลย
ตอ อาเท ตา ปะ กอ รอ
โอ้ยพี่พอแล้ว
ความรู้กำลังมา
เออได้ใช่ใช่ เป็นสมองฉลาดเลย คุณได้ไหมดิเออเออไงอ่ะ เอาแล้ว
อีก4 นาที
ดังๆดังๆในการพับทาน
รายการพับทาน ได้ความรู้ประวัติของไทย
ประวัติของเหรียญโปรยทาน
วัสดุธรรมชาติเช่นใบตองใบเตย
ได้รู้การทำจากวัสดุธรรมชาติอ่ะ โอเค วุ้นเส้นอ่ะ
หมูเส้นได้อะไรบ้างครับวันนี้
ความสุขค่ะ
ได้ความสุข
ได้ฝึกสมาธิ
ฝึกสมาธิ
ได้ความสามัคคี
ได้ความสามัคคี
ได้เรียนรู้ประวัติ
ได้เรียนรู้ประวัติ
ก็ได้รู้วิธีทำเหรียญโปรยทาน
ได้รู้วิธีทำเหรียญโปรยทาน
ได้รู้ที่มาของอาหาร
อืม
ได้รู้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีและการแต่งตัวของประเทศอื่น
อ๋อโอเคค่ะ
อ่า
นักเรียนจากพูดมานะคะว่าเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการทำเหรียญโปรยทาน ได้รู้ประวัติความเป็นมาของเหรียญโปรยทานได้รู้วัฒนธรรมต่างประเทศว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราใช้คำแต่ละคำเรารับวัฒนธรรมมาจากต่างประเทศด้วยรวมถึงจากของไทยด้วย แล้วก็วัสดุธรรมชาติที่เราใช้ในการทำเหรียญโปรยทาน ก็คือเราอาจจะเห็นว่าแบบว่าของไม่ได้เห็นในชีวิตประจำวันเราแต่เราอาจจะแบบ ปล่อยปละละเลยมาหรือว่าไม่ได้หยิบมันมาใช้ แต่ว่าเนี่ยเราได้เห็นความสำคัญของพวกนี้ว่าพวกเนี่ยเวลามาทำชิ้นงานประดิษฐ์หรืออะไร ก็คือมันสามารถนำไปย่อยสลายได้ ครูก็หวังว่าสิ่งที่นักเรียนได้รับความรู้ในวันนี้เนี่ยนักเรียนจะสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ หรือว่านำไปแบบไปพับเหรียญโปรยทานให้พ่อแม่ดูไปฝึกเป็นอาชีพก็ได้
ใช่ไปขายได้ ก็จริงๆเขามีอาชีพทำเหรียญโปรยทานขาย
ใช่ อันนี้คือนักเรียนเนี่ยได้ความรู้หลายเรื่องนะจากที่ครูได้ให้ความรู้ไปเนี่ยอาจจะเสริมในกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนไปบ้างแต่ว่า สิ่งที่นักเรียนได้เลยก็คือวิธีทำแล้วก็ความสำคัญของมัน ที่ครูอยากให้นักเรียนรู้เนี่ยก็คือวิธีทำของมัน แล้วก็เมื่อเราได้รู้แล้วว่าอันเนี้ยกับเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงอ่ะเราก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองว่าเราจะเลือกสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ไม่ทำลาย สิ่งแวดล้อมตัวเองหรือว่าเราจะเลือกที่เป็นพลาสติ ที่อาจจะส่งผลเสียต่อธรรมชาติของเรา ก็ ขอขอบคุณนะคะนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือครูแบบว่าเป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมนันทนาการเข้าจังหวะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมการพับเหรียญโปรยทาน แล้วก็การฟังนะคะที่นักเรียนให้ความร่วมมือครูเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการทำ mind map ตอนจบกิจกรรมด้วย ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนมีใครจะพูดอะไรไหม
มีใครถามอะไรไหม ได้ความรู้ไหมวันนี้
ได้
โอเคเดี๋ยวก่อนเลิกอ่ะครูขอถ่ายรูปก่อนโอเคไหมหยิบเหรียญโปรยทานด้วยนะโอเคเปล่า
ครับ